อุ้ย เป็นปุ่มเป็นพวงมาเด้อค่ะพ่อพี่น้องทางใดเพิ่นก็เก็บกันเนาะช่วงนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายกับตาฝรั่งไปเข้าป่ามาแล้ว <laughs> บ่มีเห็ดให้เก็บค่ะพ่อพี่น้องยายก็เลยสิพากันมาเก็บ <laughs> สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ <laughs> ก็เลยพากันมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะพ่อพี่น้องอืมไปเลยค่ะตามยายมาเลยโอ้ยคือดอกนี้คือดอกแง่สันคือหน่วยใหญ่แท้นี่อืมเดี๋ยวก็จะหน่วยใหญ่เนาะค่ะพี่น้องนี่อืมนี่หน่วยใหญ่บ่ขนาดพ่อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำยายเด้อนี่ค่ะพ่อพี่น้องแขนยาวไปทางนู้นแต่อยู่ทางฟาร์มเก่าของม่วนพี่กายพี่กรนี่เนาะค่ะพ่อพี่น้องที่พวกยายไปเก็บนั้นมันจะงามกว่านี้อยู่นี่ก็บ่แต่ว่ามันอยู่ไกลเพราะว่าย้ายที่ทำงานมานี่แล้วมันไกลอืมก็เลยมาเก็บแต่ตรงนี้แต่ตรงนี้รู้สึกว่าสิแพงกว่าตรงที่ยายไปเก็บอยู่อั่นอยู่ทางที่ทำงานเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องอืมนี่ไงพุ่นน่ะกำมือหนึ่งเลยพุ่นน่ะว่าอันนี้มันยังเขียวอยู่ยายบ่เอา
Your stomach went.
อืม <laughs> What you do นะอืมอืมโอ้ญาติกันเฒ่าสองเฒ่าอืมนี่ อืม เก็บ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  เอาเก็บมาเฮาตาฝรั่ง เสียงเด็กน้อยมามันบอกแม่มัน มันเก็บแต่หน่วยใหญ่เลย <laughs> สีแดงงามบ่ครับพี่น้องอืม มันยังเช้าอยู่คนยังบ่หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสายกว่านี้นะคนก็จะหลาย สุกแดงๆย่อยเต็ม นี่เลยค่ะพี่น้อง ทางอื่นเพิ่น ก็เก็บกันเนาะยายก็เก็บคือกันเด้อทางนี้ก็ได้ มันนี่ก็แซ่บค่ะ ชิมกันนะ อืม หวานหวานค่ะพี่น้อง อืมแล้วสวีท ชิมอีกกันเด้อ อืม มันแพงกว่าเราซื้ออยู่ดอกค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่าเราก็เพื่อคนกินเนาะ มีผู้ใดดอกมาเก็บซื่อๆบ่กินจักหน่วย อืม <laughs> ตาฝรั่งโอ้ยถ้าคุณหน่วยใหญ่นะ อืม อืม <laughs> ดึงของเขาขาดเลย นี่น้องใหญ่เพิ่นนะ อันนั้นทางนั้นตาฝรั่งน้อยอยู่นั่นสองหน่วยนั่นของใหญ่อู้ เก็บมานี่แม่นี่ตาฝรั่งเฮาเก็บ นั่นละอืม เดี๋ยวเอาหน่วยใหญ่มากินก่อน ขาดทุนเนาะค่ะพี่น้องมากินได้ อือฮึ กิโลหนึ่งก็เจ็ดปอนด์เจ็ดปอนด์กว่าบ่ค่ะพี่น้องเจ็ดปอนด์จักบาทเด้อซุมื้อนี้ เดี๋ยวยายจะขึ้นให้เบิ่ง ว่าจะเงินแลกเงินมันจักบาท อืม เดี๋ยวพาย่างเบิ่งเนาะนี่ อืม หน่วย ต้นๆเอ็นเต้นอยู่ ยาวเพิ่นแดงเห็นบ่เห็นบ่แดงๆ อืม โอ้ยเป็นปุ่มเป็นพวงมาเด้อค่ะพ่อพี่น้องทางใดเพิ่นก็เก็บกันเนาะช่วงนี้ มีแต่หมากสตรอเบอรี่เด็กน้อยก็โอ้ม่วนขนาด เป็นหน่วยใหญ่ๆ เนาะค่ะพี่น้อง เก็บมาได้ก็กิน หวานเด้อค่ะพ่อพี่น้อง อืม หวานแซ่บ บ่ต้องล้างก็กินได้ค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้อยู่นำดินเนาะ บางสวนมันก็จะปลูกตามดิน แต่สวนนี่เพิ่นจะยกขึ้นมาเห็นบ่ อย่างสวยงาม ถ้ามาหมู่บ้านก็สิหลายกว่านี้เพราะวันเสาร์เพราะวันเสาร์คนจะมาเก็บหลายแล้วเนาะเด็กน้อยสิมาหลายแล้ว สตรอเบอรี่ก็พอแค่นี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง แม่อยู่ท้ายๆแม่หน่วยใหญ่ เดี๋ยวแม่จะพาไปพาไปเบิ่ง อืม อืม เห็นบ่นะ พี่น้อง อืมเป็นไง แล้วยายจะไปเก็บหมาก ราสเบอร์รี่ คลิปวิดีโอนี้ยายก็จะขอจบไปแค่นี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายนี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ